คุณจงจำ NLP สาม ข้อนี้ให้ขึ้นใจ เชื่อสุดใจทำต่อเนื่องห้ามลืม สามข้อนี้ก็แทกลงไปเวลาลืมเอ๊ะตอนนั้นเราที่เราสำเร็จที่ตอนนั้นที่เราสำเร็จมีเงินเป็นล้านๆได้จากอะไรวะเฮ้ยเราเคยขอพี่หินเฮ้ยเราเคยทำแบบนี้กลับไปจำอย่าไปลืมจำจำจำสำนึกรู้จำจำแล้วจะกลับมาเยอะกว่าเดิม นะคะ NLP มีเท่านี้เลยค่ะทุกคนสำหรับเรื่องของการ ไม่ต้องกลับไปเปลี่ยนอดีต แต่แค่กลับไปแก้ไขเรากลับไปแก้ไขไม่ได้แต่เรามาเปลี่ยนที่ความคิดเราได้จำไว้เลยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นค่ะนี่คือสิ่งที่ครูไม่เคยลืมทำทุกคน ก็เพราะ ครูรู้ไง ว่ามันไม่คุ้ม ไม่มีวันคุ้ม ถ้าครูจะกลับไปยืนที่เดิมแม่ง โคตรไม่คุ้มเลย ครูจึงรีบกลับมาจำเฮ้ยเราลืมอะไรหรือเปล่าวะพรแกลืมอะไรหรือเปล่าวะเฮ้ยก็ไม่ลืมนะพี่หินก็ยังอยู่เหมือนเดิมเฮ้ยเราให้เราส่งบุญเราเราก็สวดมนต์เหมือนเดิมเฮ้ยเราลืมอะไรไปเปล่าวะเอานี่ภาพเราก็เขียนเอาอันนี้เราก็เขียนเฮ้ยเราเขียนตลอดเลยนะเนี่ยนี่ยังเขียนอยู่เลยยังเขียนอยู่เลยทุกคนว่าฉันอยากได้อันนี้นี่นี่นี่ฉันได้เรียบร้อยแล้วฉันได้เรียบร้อยแล้ว แน่นอนวิชามันเยอะ แต่อะไรที่เราได้ล่ะทุกคน อะไรที่เราฟินกับมันแล้วเราได้ไปเปิดดูสิง่ายเลยเฮ้ย ที่คุณติดกระดานไว้อะ สมมุติเนาะ ที่คุณติด dream board อะติดไปสิบอย่างคุณได้กี่อย่าง เออคุณได้กี่อย่างไปดูแล้วไม่ได้สักอย่างโอเค dream board ไม่เหมาะกับคุณสมมุติว่าคุณทำนานยังโอ้ยหนูก็ดูมาเป็นปีทำมาเป็นปีพูดมาเป็นปีแล้วค่ะว่าหนูได้แบบนี้อู้แล้วเห็นทุกวันปีนึงแล้วค่ะแสดงว่าจิตคุณไม่เชื่อแล้วตอนนี้คุณเปลี่ยน way เลยหัน way ใหม่เลยไปเขียนเอาเพราะจริตคุณอาจจะเขียน ฉันได้เงินสิบล้านจากการทำธุรกิจเรียบร้อยแล้วฉันได้เงินสิบล้านจากการถูกลอตเตอรี่เรียบร้อยแล้วฉันได้เงินสิบล้านจากการได้ทรัพย์มรดกเรียบร้อยแล้วหรือฉันได้เงินสิบล้านจากการไหลมาทุกทิศทาง ถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกเขียนอะไร ครูใช้คำว่าทุกทิศทาง ตอนที่ครูจ่ายแจกโบนัสคุณเชื่อไหม ไม่นานเงินหลั่งไหลมาหาครูเกินสิบ เกินสิบครูจ่ายไปเท่าไหร่สิบเวลากลับมาเกินสิบ แล้วก็ไม่ได้กลับมาจากธุรกิจด้วย คุณว่าฟินไหม คุณว่าฟินไหมเพราะครูไม่ได้บอกว่าฉันจ่ายโบนัสออกไปเท่าไหร่ฉันจะต้องได้กลับมาเท่านั้นไม่ครูเขียนว่า ครูจะครูจ่ายไปเท่าไหร่ครูจะต้องได้กลับมามากกว่าทุกทิศทาง นี่คือสิ่งที่ครูไม่เคยลืม แล้วลองกลับไปถามตัวเองว่าวันนี้คุณลืมไหม นะคะถ้าคุณลืมคุณไม่ได้ผิดแต่คุณต้องกลับมาจำมัน จำคำครูไว้คำหนึ่งนะคะต้องจำให้ขึ้นใจเลยมันไม่คุ้ม มันไม่คุ้มอย่าไปแลก เคยสำเร็จเคยรวยได้อย่ากลับไปแลกสิ่งเดิมตอนนี้คุณกำลังถอยหลังไปอยู่จุดเดิมซึ่งคุณตรงข้ามกับครูเมื่อไหร่ที่ครูเจอบททดสอบโคตรหนักเมื่อไหร่ที่ครูพี่ลุงกับพี่ป่านรู้ดีว่าครูเจอบททดสอบที่โคตรหนักเลยทุกคนหนักมากในชีวิตอ่ะครูรู้ดีมากเลยครูกลับมาเขียนมันอย่างต่อเนื่องครูกลับมาทำมันอย่างเข้มข้นเลยเพื่อไม่ให้ตัวเองลืม NLP ฉันจะได้กลับมาเป็นสิบล้านฉันจะได้ร้อยล้านฉันจะได้พันล้านครูจะเขียนเลยทุกคนเขียนให้มันตึงเข้าไปในในความคิดเลยเพื่อไม่ให้มันไปวอกแวกอย่างอื่นเขียนเลยเขียนไปเลยเขียนให้ที่เราสะใจอ่ะฉันจะมีเงินสดสด หนึ่งพัน ล้านบาทเน้นเลยนะขีดเอาสีแดงขีดสดสดฉันจะมีเงินสดสด หนึ่งพัน ล้านบาทไม่เกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกที่ดินอะไรทั้งสิ้นครูเขียนแบบนี้เลยโอ้เขียนเลยทุกคนย้ำไปเลยฉันจะมีเงินสดสด หนึ่งพัน ล้านบาทมาทุกทิศทางฉันจะมีเงินสดสด หนึ่งพัน ล้านบาทมาทุกทิศทางฉันจะมีเงินสดสด หนึ่งพัน ล้านบาทมาทุกทิศทางกลับไปจำอย่าไปแลกนะทุกคนอย่าไปแลกกับสิ่งที่คุณหลงลืมอย่าไปแลกกับการที่คุณต้องเดินถอยหลังมันวิชาใหม่ตั้งใหม่นี่โอ้โหนานเชื่อครูไหมแต่วิชาเก่ามาเติมมาเติมค่ะมาจำให้ได้มาเติมไวเพราะฉะนั้นคนใหม่ดีใจด้วยคุณได้วิชาที่ล้ำค่ามากๆครูไปเรียนหมดครึ่งล้านจากครูบาอาจารย์ NLP ทั่วประเทศไทยนะคะต้องใช้คำนี้เลยจากครูบาอาจารย์ระดับประเทศแล้วกันนะคะทุกคนแล้วครูสามารถที่จะกรองแล้วเอามาทำจนเกิดผลลัพธ์จากคนมีหนี้สามสิบล้านจากคนป่วยมีเปอร์เซ็นต์รอด สามเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนแปลงชีวิตได้